จ้า ใครสนใจนะจ๊ะวันนี้ขายของ
แล้วก็มี4-5
ไหว้ตรุษจีนนะคะเนี่ยกล้วยก็หวี80 บาทเองนะคะ นี่ร้านนี้ มาซื้อได้นะจ๊ะนะผลไม้รากไม้มีหลายอย่างเลย นี่ขายอยู่จินดามณีนะจ๊ะ นี่นะคะนี่ อยู่ไม่ไกลจากร้านกล้วยทอดนะจ๊ะนี่ มีผลไม้มีหลายอย่างนะคะ นี่ผู้ใดอยากไหว้ตรุษจีนนะจ๊ะนี่ ซื้อผลไม้รากไม้ไปไหว้ตรุษจีนนะจ๊ะ มีทุกอย่างนะคะผลไม้ อันนั้นอะไรวะไอเป็นห่อส้มโอเหรอ นี่ เห็นแล้วจ้า ใครสนใจก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ คุณจะไปตรงไหนวะเนี่ยมันค่อยจะดูดีเนี่ย <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะที่9นี่ใครสนใจก็มาซื้อได้นะจ๊ะผลไม้ไหว้ กุดพรุ่งนี้ขายอีกวันนะคะ
มะรืนเช้าก็เก็บตกเอา
นี่นะคะโอ้โหมีทุกอย่างเลยนะจ๊ะผลไม้ของไหว้กุดจีนนะจ๊ะ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้านี่
มาผลไม้
อันนั้นลูกอะไรวะสตรอเบอรี่แล้วก็อะไรนะ
สาลี่
สาลี่แอปเปิล นี่
ถูกๆจ้า
ส้มถูกๆนะคะราคาถูกนี่ ถูกๆเลยนะจ๊ะ นี่ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้าอันนี้ส้มโอ นี่เด้อค่ะ นี่ สวยงามเลยจ้ากล้วยหวี80 บาทใช่ไหมกล้วยหวี80เนาะ นี่ สับปะรดก็ลูก10 บาท นี่เด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้าของไหว้กุดจีนนะจ๊ะ มีหลายอย่างนะจ๊ะนี่ อันนี้ส้มโอ นี่ราคาถูกนะจ๊ะ
มาฝากวางเมื่อเช้านี่แป๊บเดียวขึ้น
มะพร้าวแล้วก็
มด มันหวาน มันหวานฝากวางแป๊บเดียวมันขึ้น
นี่ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้า ขายอีกพรุ่งนี้1 วันนะคะนี่ ของไหว้ตรุษจีนนะจ๊ะคลิปนี้ก็ฝากหน่อยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ
จ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ
กด Subscribe นะคะใครสนใจ คลิปนี้ก็แค่นี้บ๊ายบายนะจ๊ะท่านผู้ชมทุกคน